ตัวแม่ก็คือตัวแม่แพนเค้กเขมนิจเดินรันเวย์ยาวกว่า ห้าสิบ เมตร ก็ยังไม่หวั่นชุดแบบอลังการมากๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ตัวแม่ก็คือตัวแม่กันเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับนาทีนี้นั่นเองสำหรับนางเอกสาวและนางแบบสาวสวยระดับโลกอย่างแพนเค้กเขมนิจจามิกรนั่นเอง ซึ่งเธอก็ได้เดินรันเวย์ยาวถึง ห้าสิบ เมตรนั่นเอง แต่งานนี้เธอก็ไม่เคยหวั่นเลยนะครับผมพร้อมกับชุดแบบอลังการมากๆเลยนะครับ สำหรับแพนเค้กเขมนิจได้ร่วมแฟชั่นโชว์ฉลองครบรอบ สิบ ปีของนิตยสารโวกนั่นเองประเทศไทย ซึ่งเธอได้สวมชุดอลังการเดินรันเวย์ยาวกว่า ห้าสิบ เมตร สับขาสมกับที่เป็นตัวแม่กันเลยทีเดียว ถือว่าเสร็จสิ้นลงอย่างสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับงานแฟชั่นโชว์ครบรอบ สิบ ปีของนิตยสารโวกนั่นเองนะครับผมประเทศไทยที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานั่นเอง โดยได้ เนรมิตลานหน้าห้างของสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองได้จัดเป็นวีคสุดเก๋พร้อมกับรวมเหล่านางแบบชั้นนำและลุคแห่งจากแบรนด์ต่างๆของไทยและต่างประเทศมารวมกันไว้ที่นี่กันอย่างมากมายเลยนะครับคุณผู้ชม โดยงานนี้ก็มีนักแสดงสาวสวยอย่างแพนเค้กเขมนิจได้ร่วมเดินแบบแฟชั่นพาเหรดครั้งนี้ด้วย ซึ่งเจ้าตัวมาในชุดของสีแดงสดที่ดีไซน์ให้ออกมาเป็นช่อดอกไม้แบบสุดอลังการนั่นเองนะครับผม ซึ่งเธอก็ได้เดินแบบสับๆมั่นๆบนรันเวย์ที่ยาวกว่า ห้าสิบ เมตรนั่นเอง บอกเลยว่าสวยปังและก็เป๊ะสมกับที่เป็นตัวแม่จริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม